โอเคทุกคนอยู่กันในเกมฮอนนะฮะ กับฮีโร่ Magebane นะครับ ผมยังมีแบบพวกไอพวกอะไรอยู่นะ
ตายไหม
Okay.
แต่โควิดหายละใกล้หายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
เอ้ยไปโดดใส่อีเวนเนนอยู่ข้างหลัง
ไปล่างนะ
คือพร้อมงัดแล้วอ่ะตอนเนี้ย
พร้อมอะใส่หมด
ไปบนละ
ใส่หมดอะ
เออเขาบอกไปบนวะพี่
มันนาไม่มีมานนท์ระวังนะ
มะนาวหมด เออตีสด
มันหนักหน่วงกว่าดิ
มีมีนี่อยู่มีเด้งเลือดอยู่
ที่ว่ามันไม่ค่อยกล้าเล่นกับเราละ
มากับรองเท้า มันวอล์กมาเปล่า
ไม่น่า
มีดิสอาร์มทีเดียวนะ
ไม่โดดอะเอาปะ
นั่นไงมันโผล่มาแล้ว
อยากลองดูไหมกูพร้อมสั่งเวยอะ
พี่คิดว่าแค่ดิสอาร์มผมมันจะฆ่าได้อะ
เปลี่ยนเป็นจานก็ได้นะ
กำลังปั๊มมันนะ เอานี่ไปเอากัดไม้ไป
กันมาจะเยียวยาทุกสิ่งอะ
เออมีกินก็กินไปเถอะ
อยากกินต้มมาม่าวะพูดแล้ว ต้มมาม่าดีกว่า
แต่เราไม่ได้แย่นะตอนนี้เราโอเคแล้ว
กลางเราก็เอาเรื่องนะเนี่ย
ไม่สบายแต่ก็ไม่ได้แย่ กลางก็ได้โอเค
ศัตรูหายไป
อาศัยกลับบ้านมาแล้วคืนสู่เหย้า
พาราไซมา
เอาปะ
วอลให้ไปแล้วมาไล่นี่แทนได้ไหมพี่
มีคนวาร์ปมา
มะนาวพี่ไม่พอเลย
ผมใส่มานาให้
สวยว่ะ
โอเคเราเริ่มกลับมาดี
มันก็ดีแล้วปะวะมันก็ทำอะไรเราไม่ได้
ได้แล้วมันฆ่าเราไม่ได้ด้วย
เออ
เราได้ฆ่าอู้อยู่สามศูนย์เลย
เออแบ่งกูบ้างกูมีแต่แอสซิส
อ่าพอมาอยู่ข้างบนแล้วไอ้เหี้ยใครคิวได้คิวไปเถอะ เดี๋ยวแม่งปล่อยให้รอด ผมได้เดินคลิปแล้วว่ะพี่
ยาวๆเลยน้อง
ผมไม่มีมานานนะผมกลับบ้านนะดึงนี้เสร็จ
เออเออ
Nothing can save you now. Waste of time. Too easy.
แล้วหมามันเอาสุด
มันมันไม่กล้าไม่กล้าใช้มานาสุ่มสี่สุ่มห้า
รอติอยู่
ที่บนมันตายไปตายไปโอเคผมกลับบ้าน
กี่บนมัน
Serial killer. Double serving.
On it. Consider it done. Mana and blood will be spilled. Your mana is mine.
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เออพี่นิวมีโลบล็อกแล้วกูสบายใจแล้ว
อย่าเพิ่งสบายใจตอนนี้น้อง หนทางยังอีกยาวไกล
ก็แบบ carry มีโลบล็อกก็ตายยากแล้ว
เอาปะ
ลองดิ เคสุดไหม
แค่สุดเดียวยังไม่อัพหนึ่งด้วยกูอ่ะ
ผมรู้สึกถึงลางว่ามีคนมา
ไม่เมอยู่ล่างเยอะ
ปักว่าไว้ก่อน
กลางหายนะ
Finished. On it. Your spells are useless against me.
สัตว์มาจังเลยข้างล่าง
คาเคนบิงละหมาทำขวานมันเฮดมาแล้วตายไปนะโอเคเออพี่ไอ้นี่ได้นะมันตียัดมันอะ
ถ้าจังหวะนั้นพี่กด skill สามอยู่อ่ะมันโดนแรงมากเลยนะเว้ยนมบอยชิปอ่ะ
เออมันตัว spam skill อยู่แล้วอะ
พาราไซมาวะ
โคเด็กแล้วนะเวลอะไรวะ
น่าจะสองป่ะ
No shackles can keep me forever. The greatest euphoria is gained
ดูไม่ออกแฮะ
pure mana.
ระวังมันอ้อมหลังนะ
You're finished.
จะล่อเหรอ
Not a problem.
ได้อยู่นะถ้าเคลียร์ไอ้นี่มันทิ้งอะ
ไม่ได้วะ ระวังมันวอล์กนะ
Piece of cake. Consider it done.
วอล์กละ
On it.
ผมวาดไว้
No shackles can keep me forever.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ล่างแม่งดันยาวเลยอะ
Quickest euphoria
ล่างแย่
is gained through pure mana. In a blink of an eye.
กูต้องไปเล่นด้วยไหมเนี่ยล่างเนี่ย
I'm already there.
ผมกลับ
ที่ไปเล่นด้วยดีกว่า
Done. Not a problem.
หมาขวนตีกระจาย
On it. Mana and blood will be spilled.
มาแล้วก็ยาวเลยไป
On it.
น้ำหมด
In a blink of an eye. Consider done.
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Not a problem.
อย่ามาล่างนะ
I'm already there.
บนดนดันในน้อง
ไม่มีว้าไปดิ
Shackles can keep me forever.
เฮ้ยมันกำลังไปล่าง
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
หลังเข้านะเข้านะ
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
Your spells are useless against me.
หลังเข้าหลังเข้า นั่น กูช่วยมึงยังไง
Double serving.
ที่ขาเคนมันก็ทำสวยแหละให้มันไม่โดนหมา
ใช่
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ไม่ได้
ไปเทกัน
Consider.
ผมก็ไม่มีอันติเลย
In a blink of an eye. Mana and blood will be spilled. You're finished. Consider
ถ้ามือฟาร์มดีป่ะวะแล้วเอาฟอร์ดวูม
I'm already there.
แต่สู้สายฟ้าไม่ได้ดิสายฟ้าฟาร์มยาว
Consider it done.
โดนละ
In a blink of an eye. Your mana is mine. I'm already there. Vengeance will be mine.
วาดผมหมดเอ้ยเพื่อนมีแล้ว
Wait a second. Your spells are useless against me. Wait a second. Not a problem.
มาละ
เด็กๆไปน้อง
ไม่มีอันตินะ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Consider it done. Mana and blood will be spilt. On it.
สะท้อนว่ะ
Release the Kraken! Your spells are useless against me.
โดนขนาดนั้นก็ตายเดี๋ยววะ
I'm already there.
หมาไฟแบนแล้ว
ที่บนพี่
Not a problem.
กำลังไป ใครเข้มันไปก่อนแล้วดิ
The greatest euphoria is gained from pure mana.
เนี่ยให้ใครได้ก็เอาไป
Vengeance will be mine.
ดัดก็ต้องพบ ว่าก็ต้องปัก
I'm already there. Consider done. Not a problem.
ไอ้สองตัวข้างล่างนี่มันตายกัน
You're finished.
รัวๆเอาเคนกูนี่ยังยังแบกแล้วเหนื่อยอะเคนแบบ
On it.
หลังหัก
หมามาแล้ววะ
Consider it done. In a blink of an eye. Don't take it personal. I defy.
ไอ้เหี้ยขยันแยก
Your mana is mine.
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
Not a problem. You're
ตายไปนะมันกำลังไปกันแล้วนะ เออยังดี
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเจ็บๆไปน้อง
ออกแล้วนะพี่ โดนรออันติแน่
In a blink of an eye.
ไอ้ที่นี่โดนไล่
รอดปะ
Already.
แหมมันจังหอมฉุย
Not a problem. In a blink of an eye. Not a problem. In a blink of an eye.
ฮ่าตีคลิปได้ทีละตัวไอ้ดอก
Your spells are useless against me. You're finished.
กลัวพาราไซเหมือนกัน
Not a problem.
ทำใบอย่างนั้นเหรอ
หมาน่าจะมาล่าง
หมาแน่นอน
แต่น่าจะฆ่ายากอ่ะ
ไม่มีอันติ
Don't
อืมผมไม่มีด้วย
วิ่งขึ้นบนอ่ะ
I defy. The darker the magic, the sweeter it
มันจะทำอะไรวะคอนตันอ่ะ
No shackles can keep me forever.
อืมพี่ว่าใช่อ่ะ
ออกได้ไหมพี่เพื่อนเล่น บนไปเล่นบนมา
Nothing can save you now.
วาร์ปสิบห้าวิอ่ะดิ
Dragon! Spells are useless against me.
พาราไซมาไซมาหลัง
Don't take
ถ้าผมตายรอชุบได้ป่าวะจะตายป่าวะไอ้เหี้ย โอ้เกือบตาย
In a blink of an eye.
สโลว์ได้
I'm already there.
เจ็บๆไปน้อง
Not a problem.
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
In a blink of an eye.
หน้าหมด มองมันลากไปหาหมาหมาแล้ว หมากำลังมากำลังมา คอนตันหมาคอนตันคอนตัน โดดใส่เลยเหรอพี่
ห้าข้าก็ตบเรียบ
รออะไรน้อง พิมพ์มาเยอะขนาดนี้
อยู่เน้นกำลังมารีบฆ่าเออ
นี่มันทางของพี่
ทีมมาเยอะขนาดนี้อย่ากลัว ต้องทำมันตันด้วยนะนี่กูเนี่ย
Not a problem. In a blink of an eye.
อาลาโคเด็กเวลห้ามึงไม่น่ารอดมัน
ไอ้นี่ก็ไม่รอด
Consider it done.
อย่าเล่นนะถอย
มาแบบนี้เป็นใครก็ตกใจอ่ะกูยังหลอนเลยอ่ะ หมาอยู่บน
เออ
อืมในวันนั้นมันจะทำไหมเนี่ยเฮลฟาว
ใบ
Nothing can save you now. In a blink of an eye. On it. The darker the magic, the sweeter it tastes. Your spells are useless against me. Consider it done.
อ้าวไอ้เหี้ยข้างล่างตาย
คอนตันใหญ่ด้วยหลอดกู
ชุบได้ปะเพื่อน
Not a problem.
กำลังไป
กด R แล้วอยู่นิ่งๆนะ
I'm already there.
ระวังนะพี่นี่ไงมาแล้ว
Already.
เลือดมันไม่ลด
Serial killer. Yum, yum, yum.
มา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 
Not a problem.
หลอดกูคอนตันใหญ่อะบอกไปกดคอนตันใหญ่แล้วคอมโบไอ้น้อง
อ๋อมันต้องเข้าไปใกล้ๆใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
กูก็เลยไม่เป็น งง
You're finished. Mana and blood will be spilled. No shackles can keep me forever.
พี่ว่าพี่ต้องทำแยกล่างด้วยวะ
ทำเลยแยกล่างคอนตันอะไรเงี้ยคอนตัน บี เค บี วิงโบแล้วก็ว่าไป
เดโมนิกก็ดีหมามันหมามันหมามันตบจอกเกาะ
หมามันก็จะล่อคอนตันใหญ่เหมือนกันแล้วนะ
บี เค บี ก็ดีไม่ใช่ไอเดโมนิกก็ดี
นี่ก็ตีจังเลย
เมื่อกี้หมาอยู่บนปะ
ใช่ใช่
กดฟอร์เช็ค
ฟ้ากูก็ต้องพกส้มกูก็ต้องปัก
Not a problem. I'm already there.
มันไม่มีเกมชิวๆให้กูบ้างเลยเหรอ
ไม่มีเวลานี้ เวลาแห่งความตึงเครียด สยอง
เนี่ยข้างบนก็เสียวไอ้เหี้ยมีบัตรฟ้าอันเดียวกูต้องปักตรงไหนเนี่ยพี่กดฟอสดิ
ฟอร์สคูดาวอยู่ เกือบไปแล้วหมาอยู่กลางกับโดนวอชิปอะ
เนี่ยมีบาทส้มแล้วด้วยเห็นไหมนะมันมาปักตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
หมาปักไว้
หมาปักไว้ กลางโดน เพื่อมันออกได้
จะได้วะถ้ามันเล่นต่อเลยมั้ย
บอกแล้วพี่ วาดฟ้ามาฟ้ามาแล้ว
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
มันจะลึกลึกไปเปล่า เกินไป
มันตีได้ไหมอะ โดนขัด
โอ้เฮียคอนตัน
เหี้ยจะตาย
มันตีเซลอดไม่ได้ไม่คุ้มเลยวะเมื่อกี้ ในวันนั้นมานาก็เหลือเยอะชิบหาย
ที่หมาเกือบตายอ่ะไม่ก็
หมาวินโบ
เออ มันเกือบตายอ่ะ
ไอ้ลิงจ๋อเอ็งอย่ามาทำซ่า
เฮ้ยเข้าเลยเหรอเจน
มันไปแล้วอะ
ไอ้เหี้ยนี่มันชอบไป
ไปเพื่อนเข้าเพื่อนเข้าเพื่อน
ไม่สวยสวย
หมาจะตายออกตายออกไปแล้ว
เฮียอันตีสวยเมื่อกี้
สักเลนนะ
หมาฟาร์มต่อนะ
ใช่ฟาร์มเอนเชียนมั้ง ไม่ก็ไปบนนั่นน่ะไปนู่น
Your mana is mine. Done. In a blink of an eye.
มันจะทำฮาร์ด
ใช่เหรอวะ
มันกระดูดใหญ่แล้วหมา
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ใครไป ประลองกับหมา ลบสะท้อนแล้ว ได้แล้วออกได้แล้วออกได้ไหม
ไม่ได้เลยตายดิเฮลฟาว
มามา
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
กลับเลยกลับเลย
มันจะขึ้นทางไหนวะ
พี่โดนเฮลฟาวไหมออกไม่ได้
คาเคนเอาคาดาฟ้าป่ะ
เอามาก็ได้
ให้กูบิงก่อนเดินทาฟ้าก่อน
ขอก่อนเลย
ทำก่อนน้ำแข็งทำเดมอนิกอะไรไปดีกว่ามั้งทาฟ้าให้เพื่อนก็ได้บ้าง
ฟ้าผมไม่จำเป็นหรอก
ถ้านายไม่ทำฟอสอะทำฟอสอีกคน
กำลังทำฟอสกำลังทำฟอส
มาเล่นในบ้านในบ้าน
ฟอสวูฟนะไม่ใช่ฟอสฟิลนะ
กดหมา
กำลังจะฟอสคิวเลย โอ้โหไม่ทันโทษที
ถ้าทันนะ ทันนะคือตาย
รอเม็ดเบนอะ
รอใครเค้นถ่ายสวยๆที่เกิดละ
ไม่มีอันติหกสิบวิ
เยอะไปเลย มาเล่นบนกัน
ตายเอาแค่นี้ละ
ไม่ครบนะมาอยู่ล่างถ้าจะเล่นเล่นบนได้มา
ไปบวกบนไปบวกบน
โดนใบวะเนี่ย
หมากำลังมารีบมารีบ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
วอชิปกลาง
มันมันเดินไปกลางนะหมาเดินไปกลางเดินไปกลาง
ไหวปะสองคนเราเผื่อหมามา
ผมอ้อมเลย จะเล่นไปก็ได้แต่ผมรออันนี้หมา ถ้ามันไม่เข้าผมก่อนนะ เออพี่โลเลย
อืม
นี่วอชิปเฮด ผมลบเฮดได้ถ้ามันกดอ่ะ
จับอยู่ โอ้
ไป
มันไป กลางจะแตกแล้ว
มีอันติ
หมาน่าจะเนียนว่ะ
อืมวอชิปมาพี่ พี่นี่กวนตีน
ต้องกลับไปตาม
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ถ้าเกมเดฟอะผมเดฟได้ถ้าออกไปเนี่ยกูจะตาย
Don't take it personal. I defy.
หมามันไม่เล่นแยกล่างอะ บี ที บี ก็ไม่มี
อืม
โดนอันติคาเคนก็ตาย
เช็คหวานยัง
Not a problem. You're finished.
ไปด้วยกัน
ผมกำลังพยายามหาเสกให้อยู่แต่เก็บไปซื้อเกิดก่อน
In a blink of an eye. Not a
ไม่อยากไปเลย
Consider it done. Your spells are useless.
เฮ้ยตายป่ะโอ้โห
โดนใบ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป ดูหมาให้อยู่
Like taking candy from a baby.
พาราไซต์พาราไซต์วิ่งออกบน
โดนใบ
Nothing can save you now.
กูติดไหล
ไอ้ที่ล้วงไปแล้ว
ชุบชุบได้ปะ
ชุบได้ไหมหาจังหวะหาจังหวะตีตายหมดนั่นน่ะ
หาจังหวะชุบอะชุบเลยชุบเลย
ชุบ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 เดี๋ยวดึงให้เอาเลย
โอ้หมาตบอุบาทจัด
หมามันอย่างนี้อยู่แล้ว
เกิด
อายอายกลับไปรีก็ได้นะผมว่า
ไม่มันดันบนอยู่บนอยู่
เลือดโลโลกลับไปรีเลย
ป้อมไป
Take it personal.
ไฮโลกลับไปรีเลย
Defy all.
หมามันงั้นอยู่แล้วเป็นกูก็ตีสู้ที่ขวากระจายอะออกคีกอันนี้ไม่ต้องพูดตียาวอ่ะ
มึนโลโล
แม่งกดว่ะ
ถอยนะ
กลับนะมันมันวอล์กมาวอล์กมา
Not a problem.
เฮ้ยนี่หมาอยู่นี่
Vengeance will be on it.
รอกูเสกกันเถอะไอ้เหี้ยหมา
โดนกูแน่หมาแก่
เอออาจจะไม่ตายแต่ให้มันแบบ
ทรมานพี่ว่ามัน damage มันเยอะอยู่นะเจ็บอยู่นะ
เฮ้ยล่างโดนเฮ้ยมันสู้อ่ะ
แรงด้วยนะเล่นได้นะล่างอ่ะผมมาผมมา
หมาหมาไปแล้ว
Your spells are useless against me.
เด็กๆไปน้อง
หมาไม่ได้มาไม่ได้มาหมาอยู่ด้านล่างไปด้านล่างไปด้านล่างไป
Sweet, sweet revenge.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
บนจะแตกปะวะ
บ้าน
The darker the magic, the sweeter
กูก็ไม่รู้กูจะข้ามได้ไหม เอาให้แม่งเจ็บ
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเข้าแล้วห้าข้าก็ตบเรียบ
เกือบตายหมาเกือบตายหมาเกือบตายหมาเจ็บหมาเจ็บ มันน่ากำลังรีเลือดอยู่เลือดอยู่นะ
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
กลับกันกลับกัน เร็วแนนเกิด
กลับไปยังหมา
ไม่รู้ว่ะ
มันโคตรเจ็บไหมกะเกือบตาย
โอ้เย้
ว้าปะ ไม่รอด
ไอ้เหี้ยมันกระโดดเข้ามาไอ้สัส
เราได้ได้แหลกเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ หมามาว่ะเหมือนจะมา ยกมันต่อ เราดักก็ได้มั้ง
ผมไม่มีเห็ดเฮ้ยมันจะเล่นกลาง โอ้ยเหี้ย ถึงไหมสัตว์
ต้องเช็ควอนบนว่ะ
เอาพาคาเคนไปเช็คเลย
นี่พี่ซื้อวอนฟ้ามา เสานี้เผื่อหมามันชอบมาโยกบนแล้วมัน แต่แตะเนียนๆ
มีซื้อไหมนะพี่
ไม่มีคอง
คอง
ที่คองว่ะ
มันคอง
แต่เวลาผมเมียนติ ถ้าจับหมาได้
ได้โดนตีผมก็เกือบตายอยู่
ไม่น่าทันว่ะ
ทันอยู่
ให้ไวให้ไวจะเสร็จแล้ว
หมาโดนเซกโดนเซก
ไม่รู้จัก กูยังลูก
ของต่อ
นี่ขจัดไปสามแล้ว
ของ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 
กูยังลูก
มีช่อง
หมามันพุ่งมาหานนเลยว่ะ
เออมันเห็นพาราไซมันดักผมเว้ยดีว่าผมโดนไม่ตาย
กลางเลย
จับได้ไหม สวยสวย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ไม่รู้มันมีซื้อ
ซื้อ
ซื้อเกิด
หมาไม่รู้มีซื้อเปล่า
ไม่ หมาไม่น่ามี
เดี๋ยวนำให้
ซื้อน่าซื้อมานานละ
สามทางได้ไหม ไม่น่าทัน
น่าจะทันเลยนะ
ต้องบวกเลยอะ ผมมีซื้ออาจจะลองจะลองบวกปะล่ะ
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
พาราไซบิงกูชุดเดียวก็ไปแล้ว
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ตีเดบ้าน
เชื่อโดนใบวะ
ผมซื้อมา
เอาซื้อเกิดเลยเพื่อนกูกำลังทุบอ่ะ
วัยรุ่นใจร้อน
จี
จีทุกคน
กว่ากว่าซื้อเกิดมาแล้วกูรีบรีบ